มีซุ้มให้นั่ง เยอะอยู่ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกซุ้ม เจ็ดซุ้ม
มองกล้องหน่อยค่ะ
อยู่ในร่ม ลมเย็น ตอนนี้เที่ยงเที่ยงนะครับ
ตั้งกล้องเลย
สวย
ได้ทั้งสามดอก อันเหลืองไม่ได้
มันเป็นบานไม่รู้โรยที่หน้าตาเหมือนหงอนไก่มากเลย วิวสวยมาก แต่ใดๆคือ แสบเหมือนกัน ฮะ ถ่ายได้
ได้ยินเสียงแทรกเตอร์อยู่
หูดีแท้ๆ ฮะ
มีแว่นแต่กันแดดไม่ได้ด้วย ว้ายตรงนี้เล็กสวยว่ะเราได้เยอะเลย
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย มุมนี้เราก็ว่าโอเคนะ
ไม่ร้อนมากใช่ไหม เป็นแสงที่ฮัลโหลหนอนขึ้นไปบนยอดแล้วมั้งนะ
ไหน
ยาโอ้ย
ขึ้นได้เหรอ
ไปแล้ว นี่เขาไม่ครั้งที่แล้วเห็นคนอื่นเขาขึ้น แต่ตัวเองก็ไม่กล้าขึ้น
โอ้โห Is okay? Sure? <laughs> ทางขึ้นไปข้างบน อ่า Yes. Hello. วิวข้างบนสวย มุมมองที่แตกต่าง เดี๋ยวไปดูจุดเช็คอิน 360 องศาด้านบน ฮะ ถือขึ้นมาแต่เพื่อนเอ้ย ดูมันยาวแกก็หดมันลง
รู้ตรงไหน
นี่ตรงนี้
โอ้
ได้ได้
โห
ได้มา ดู มาได้มานี่แน่นเนี่ย จะแทรกขึ้นมาตอนนี้เหรอไม่น่าใช่นะ เออก็ได้นะ ได้ อี นี่คือจุดตรงนี้ที่เขาบอก360องศาคือข้างบนนี่ ใช่ เออ มันก็ได้มุมอีกอย่างหนึ่งนะ ใช่ โซนด้านข้างมันไร่ข้าวโพดนะ อันนี้คือแปลงดอกไม้สวนดอกไม้ข้างล่าง ตรงนู้นจะเป็นโซนคาเฟ่ ซอกเขาหินปูน เป็นวิวที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะ เหมือนเมืองจีน มุมมองจากด้านบนนี่ดูสูงเหมือนกันนะ มีรอยคนไปนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่า น่าจะอันตรายเกินไป คนน่าจะอยู่โซนนี้ เยอะ
ไม่ขึ้นไปต่อ
ฮะ ตรงไหนอะ น่าจะสุดแค่นี้มั้ง เพราะว่าเขา ปักจุดเช็คอินไว้ตรงนี้นะ
มีอีกใช่ไหม อย่าขึ้นมา
เขาน้อย360องศายินดีต้อนรับ
เสียวไว้
สวยนะ เห็นไหมพอขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะ
วิวดีใช่ไหม
ได้อีกวิวหนึ่ง
ขึ้นไปก็ร้อง
ทางลงอีกฝั่งหนึ่ง พื้นค่อนข้างขรุขระนะแต่ว่าไม่ได้ลื่น ฝั่งนี้เดิน เดินง่ายกว่า
ทางไหน
ฝั่งนี้แหละ
เรา
ลงมา นี่ดูก็รู้นะว่าเดินง่าย <laughs> เพียงต้นไม้ปุ๊บ
ขึ้นตรงนี้ลงตรงนั้น
เออ ขึ้นทางหนึ่งลงมาอีกทางหนึ่ง
โหดูเขาใส่ ลงไปที่เดิมเฮ้อ แต่ว่าตรงนั้นสวยกว่าเนาะหรือว่ามัน
เออ เดี๋ยวลงมาแล้วก็เดินไปทางนู้นไป
ความชุ่มชื้นที่มันไม่โดน
ใช่
แดดไม่โดนแดด
ป่ะแล้วลงไปแล้วก็ไปทางเดิมแหละ
เริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ เริ่มโจ๊กหมดแล้วอ่ะ
โจ๊กหมดฤทธิ์แล้วก็พี่ขึ้นรถแล้ว <laughs>
มีเม็ดแตงโม เม็ดผัก
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ท้องเหลือง
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ต้นท้องเหลือง
เหมือนต้นคูณสีทอง ใบมันเหมือนใบคูณเลย
ต้นไม้เหลือง
ประดู่ พยุงอะไรประมาณนี้ตระกูลประมาณนั้นนะ ใบมันอะ
เงา
สรุปยังหาชื่อดอกไม้ไม่เจอนะ
พี่เล็กถ่ายรูปพี่เล็กก็ทำแบบที่พี่เล็กทำไม่ได้หรอ
หมายถึง ค้นหาเหรอ
เป็นดอกไม้อะไร
อ๋อ ก็ได้นะอ้า อ้ากี่โคลนอ้า เย้ มีป้าย สวนดอกไม้เขาน้อย 360 องศา มีเบอร์โทรด้วยนะเนี่ย 085 270 0938 เป็นไงครับ ความรู้สึกโอ้ใกล้ไป เป็นไงมั่ง บรรยากาศเย็นสบาย ร่มรื่นสวยงาม
นี่ดอกอะไรมีกลิ่น
อันนี้คือ ผักเสี้ยนฝรั่ง อุ้ยมุมนี้สวย สวยจริงนะ ฮะ
ยืนตรงนู้น
น่าจะดำปะ ไม่แต่มุมเนี้ยมันสวยแต่ว่า
ไม่ใช่ตรงนี้มืด หน้ามันดำ
แต่หน้ามันจะดำอ่ะ
ย้อนแสงใช่ไหม
ใช่ แล้วลองไปยืนดิ
ดำอยู่ตั้งแต่อยู่ห้อง
ไม่ใช่ My God ไม่เห็นอะไรเลย
เถิกแล้วก็ไม่เห็น
ต้องไปทางนู้นละเอียงออกเนี่ย
วิ่งใส่ชนยังอ้าอย่างเงี้ยโอเค
เอ้ยฝั่งนู้นเอียงฝั่งนี้ไม่เห็นหน้าอยู่ดีมันมืด
เออ
เอียงหาแดด เออถอย มุมเมื่อกี้สวย
โอ้ยยังข้างเมื่อกี้สวยกว่านะ
ขวัญว่าผีจริง
ฮะ
สไลด์
สวนดอกไม้ท่ามกลางหุบเขาหินปูนนะ